หากวันใดวันหนึ่ง เอ็งขึ้นเฝ้าพ่อ แล้วพ่อไม่เห็นธรรมรงค์วงนี้ แสดงว่า เอ็งไอ้ขวัญ คิดการกบฏต่อพ่อ
น้ำตาตกอกเต้น เมื่อยามที่เห็น ใจหาย องค์กฤษดา มาทำได้ ภายในหัวใจ ซ่อมซอ เพียงแหวนเพชร เม็ดทับทิม เทียบค่าแม่พิมพ์ ไม่พอ แค่แหวนเพชรวงเดียว ความแค้น ฝังแน่น ใจ ลึก มันให้ ผนึก ใจนี้ องค์กฤษดาง นิสัยไม่ดี วันนี้ต้องตี เติมต่อ จะถอดแหวนเพชร จะถอดแหวนเพชร เพื่อปฏิวัติ ไอ้องค์กษัตริย์ชีกอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่อยากฉันไว้ทำไม องค์กษัตริย์กฤษดา เหมือนเหยียบย่ำหัวใจของฉัน ถึงเป็นคนรักของฉัน แต่ตกต้องไปอยู่ในน้ำมือขององค์กษัตริย์กฤษดา
มึงฟังกูก่อน ไอ้ขวัญ กูถาม มึงตอบ มึงคิดที่จะถอดแหวนออกจากนิ้ว ที่พระองค์เจดาให้กับมึง มึงก็รู้อยู่เขาสั่งมึงว่าไง แหวนเพชรเม็ดนี้ เห็นมึงต้องเห็นแหวน ถ้าเห็นมึงไม่เห็นแหวน แสดงมึงคิดกบฏต่อองค์เจดา มึงถอดมึงหมายความว่าไงมึงตอบ
แล้วพี่คิดว่ายังไงแล้ว แค่แหวนเพชรวงเดียววงนี้ มันจะเทียบค่าเข้ากับพิมพ์ใจ หัวใจของฉันฉันรักพิมพ์ใจเหมือนหัวใจของฉัน แค่แหวนวงเดียวมันเทียบกันได้เหรอพี่
มึงก็เลยจะถอดแหวนเพชร จะแสดงความกบฏและปฏิวัติ ต่อองค์กฤษดา ไอ้ขวัญ มึงไม่ใช่เพื่อนกูแค่ชั่วโมงหรือสองชั่วโมง มึงเป็นเพื่อนกูตั้งแต่เล็ก จนเข้ามาได้ดิบได้ดีเป็นทหารอยู่ในเมืองขององค์กฤษดา ทำไมกูจะไม่รู้ใจมึง อย่าลืมนะเพื่อน ตัวมึงเพียงแค่คนเดียว มีดเล่มเดียวจะเอาชีวิตองค์กฤษดางั้นเหรอ เปรียบได้แค่แมงเม่าบินเข้ากองไฟ เข้าไปมันก็ตายซะเปล่า ทำใจเถอะเพื่อน หากมาดแม้ว่าพิมพ์ใจ เป็นเนื้อคู่มึงก็จริง พิมพ์ใจก็ต้องเป็นเนื้อคู่ของมึง แต่ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่ของมึงชาตินี้มึงก็ไม่ได้ เฮ้ยพระเอกแล้วกู เฮ้ย เออเออ ผายนู้อย่าตบ
ไม่ได้ทำอะไรเลย ขอบใจพี่นะ ที่เตือนสติฉัน ถ้าหากมาดแม้ว่า ฉันทำอะไรลงไป ไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรอง ป่านนี้หัวของฉันจะคงจะไม่ได้อยู่จากบ่าแบบนี้ ขอบใจพี่มากนะที่เตือนสติฉัน
ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ไอ้เรื่องแหวนเพชรเนี่ยมึงเลิกคิดไปเลยที่มึงจะถอดออกจากนิ้วมึงเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้แหละ กูจะพามึงไปคลายเครียดไว้เพื่อน
คลายเครียด
อ่ะ
ที่ไหนอย่างไร
มึงไม่ต้องถามมึงตามกูมา
เอา
มาแล้ว
ยังไงไว้เสมอใจล่ะ
เออ บัดนี้ ดาวเรืองน้องสาวของกระหม่อมฉัน มาขึ้นเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ หม่อมชั้นดาวเรืองมาขึ้นเฝ้าพระองค์แล้วเพคะ
อีดาวเรือง กูถามมึงสักครั้งเถอะ ว่ามึงไปไหนมา
พระองค์เพคะ ที่หม่อมฉันขาดการขึ้นเฝ้า หม่อมฉันไปงานแต่งของพี่หัวหมูขวัญมาเพคะ
โกหก
พระองค์
ดาวเรือง
หม่อมฉันไม่ได้โกหกจริงๆไปค่ะ
มึงบอกว่าไปงานแต่งของไอ้หัวหมูขวัญ แล้วทำไมไม่เจอกู
หม่อมฉันไปมาจริงๆไปค่ะพระองค์
คนดีย่อมแก้ไข คนจันไรย่อมแก้ตัวฉันใดก็ฉันนั้น มึงทำเยี่ยงนี้ เปรียบเสมือนมึง กำลังหมิ่นประมาทกู กำลังจะลบกฎที่กูตั้งเอาไว้ โทษของมึง มันอุกฤษโทษนะ ไอ้เสมอใจราช กฎของกูคืออะไรวะ
ถ้ามาดแม้จะขาดการขึ้นเฝ้า จะต้องมีใบบอกล่วงหน้าเป็นระยะเวลาสามเดือนพระพุทธเจ้าค่ะ
ดาวเรือง
เพคะ
มึงขาดการขึ้นเฝ้า โดยไม่มีใบบอก โทษของมึงถึงตาย ฟังกูให้ดี เพชฌฆาต นำตัวไอ้ดาวเรือง ขึ้นสู่ตะแลงแก่งแล้วตัดหัวมันทิ้งซะ
ช้าก่อนพระองค์
ตายแน่เลยกูว่าตายชัวร์
ใช่ว่าข้าพระพุทธเจ้าเสมอใจราช จะถือวิสาสะเอ่ย แต่พระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ดาวเรือง เป็นน้องสาว ของเกล้ากระหม่อมเสมอใจราช ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่ดาวเรืองนั้นทำผิด ถ้ามาดแบนพระองค์ ไม่เห็นแก่ดาวเรือง ก็ขอให้พระองค์ลองทรงนึกไตร่ตรองให้ดูเถิด ตั้งแต่ที่ข้า เสมอใจราช มากราบบาท เป็น ข้าราชบริพารของพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะศึกเหนือเสือใต้ ข้าพระพุทธเจ้าเสมอใจราช พร้อม กำดาบจับทวน ออกสู้ศึกออกสู้สงคราม มาดแม้นข้าเสมอใจราช จะตายในสมรภูมิรบ ข้าเสมอใจราชก็หาเสียดายไม่ แต่ครั้งนี้ ข้าเสมอใจราช ขอเอาความดีทั้งหมดที่ข้าเคยมี ที่เคยกระทำต่อพระองค์ท่าน ด้วยความจงรักภักดีมาโดยตลอด ข้าพระพุทธเจ้า อยากจะขอให้พระองค์ ทรงอภัยโทษให้กับดาวเรืองน้องสาวเกล้าหม่อมฉัน
นี่มึงทวงบุญคุณกูเหรอ
หาไม่ได้พระองค์
เอาล่ะ ไอ้เสมอใจลาด
พระเจ้าค่ะ
ไหนๆมึงก็เป็นคนเก่าคนแก่ ที่เคยออกศึกออกสงครามรบเคียงบ่าเคียงไหล่กูมา มึงมีความดีความชอบ แต่กฎ มันก็ต้องเป็นกฎ ฟังกูให้ดีนะ ในเมื่อมึงกล้าขอ ชีวิตของอีดาวเรือง เอ้า กูยกให้
ฮะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอออะมีเดี่ยวด้วย
มึงฟังกูให้จบก่อน ที่กูยกชีวิตอีดาวเรืองให้มึงกับมึงในครั้งนี้ เพชรฆาต ไม่ต้องประหารชีวิตอีดาวเรือง แต่คนที่จะประหารชีวิตอีดาวเรือง ก็คือมึงแต่ตัดหัวอีดาวเรืองไม่ได้เกาหัวมึงมาแทน
พระองค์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  โอ๊ยอะไรวะเนี่ยพระองค์
ต้องนั่ง ก้มหน้า น้ำตานอง ต้องประหารน้อง หรือนี่ หากน้องต้องพาย จงอภัยพี่ มันให้เจ็บ แค่นี้จริงหนอ หายใจไม่ลง ก็เพราะองค์จอมราช ต้องเป็นเพชฌฆาต ตัดคอ
พี่อย่าทำอะไรน้องนะพี่
ดาวเรือง
ดาว แกมากลับคำพูดใหม่ได้ไหมเนี่ย ครั้งแรกเองนะเนี่ย เออ
เมื่อสิ้น คำสั่ง นั่งสุด ไม่รู้จะพูด อย่างไร ถึงข้าวจะต้องตัดใจ สุดจะโหยหายใจห่อ จะล งนรก หรือลงหลุม น้องนี้ก็ภูมิใจพอ
ไอ้ขวาน
ทำยังไงล่ะพี่คราวเนี้ย
ทำยังไงล่ะ
สงสาร
ดาวเรือง
พี่จ๋า
เจ้าก็รู้อยู่ ว่ากฎของพระองค์ท่านกฤษดา มีไว้ว่าเช่นไร แล้วทำไมล่ะน้อง ทำไมเจ้าไม่ทำตามกฎ
ดาวเรืองรู้ดี ว่ากฎของพระองค์ สำคัญ กับดาวเรืองมากขนาดไหน แต่ครั้งนี้ดาวเรืองผิดเป็นครั้งแรก ดาวเรืองไม่นึกเลยพี่ ว่าดาวเรืองต้องมาเป็นแบบนี้ พี่ดูแลพี่เลไล พี่บัวลอยให้ดีนะ
พี่ เราอยู่กันสามคนพี่น้องพี่เคยสัญญากันไว้ ว่าเราจะรักกัน เราจะดูแลกันตลอดไป พี่อย่าทำอะไรน้องนะ
จริงอยู่ พี่เคยให้คำมั่นสัญญากับพวกเจ้า ว่าชีวิตนี้ พี่จะปกป้องดูแลน้อง จะรักน้องยิ่งกว่ารักตัวเอง แต่บัดนี้คนอย่างข้าเสมอใจราช กลับต้องเป็นผู้ ประหารชีวิตน้องสาวร่วมสายเลือดของตัวเอง
พี่อย่าร้องไห้เลยนะ
ทำไม ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
ครั้งนี้ดาวเรืองยอมรับ ดาวเรืองเป็นคนผิด พี่อย่าคิดโทษตัวเองเลยนะ ดาวเรืองผิดเองจ้ะ
ดาวเรือง ฟังพี่ให้ดีนะ ในเมื่อกฎมันต้องเป็นกฎ ไป ไปกับพี่ พี่จะพาเจ้า ไปที่แดนประหาร
ไม่ ไม่นะพี่ เดี๋ยวเรื่อง เดี๋ยวเรื่องน้องพี่ ไม่นะ พี่ เดี๋ยวเรื่องไปนะพี่เดี๋ยวเรื่องไป เดี๋ยวเรื่อง
พี่นะพี่ได้ไหลดีนะ
เดี๋ยวเรื่อง
พี่ดูแลให้ดีนะ
พี่เรื่องพี่ไม่อยากให้หนูพี่ไปอย่าทิ้งพี่ไปนะเดี๋ยวเรื่อง
บัวลอย บัวลอยรีบนำความเรื่องนี้ ไปบอกกับพี่เลไลก่อนเร็ว
จ้ะพี่
วันนี้รู้สึกว่าใจคอไม่ดีเลยห่วงน้องสองคนเหลือเกินเกรงว่าบัวลอยแล้วก็ดาวเรืองจะเป็นอันตรายใจคอไม่ดีบอกไม่ถูก
พี่เลไล
อ้าว บัวลอย
พี่เลไล
เป็นอะไร
แย่แล้วพี่
อืม
พี่ตอนนี้พี่ต้องช่วยดาวเรืองนะพี่นะ
น้องพี่ทำไมเล่นเป็นเด็กๆโตเป็นสาวเป็นนางเป็นถึงนางข้าหลวงจะมานั่งร้องของร้องไห้ได้ยังไง
พี่ตอนนี้เกิดเรื่องแล้ว
เกิดเรื่องอะไร
ตอนนี้ องค์กฤษดาสั่งให้พี่สมอใจราชประหารชีวิตดาวเรืองภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
อย่างนั้นเหรอ
พี่ต้องรีบไปช่วยนะพี่นะ
ไม่ได้ สมอใจราชอย่าประหารน้องรอพี่ก่อนพี่ทนไม่ได้
พี่อะไร
รอพี่ด้วย
รอฉันด้วย
พี่ พี่ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดาวเรือง เจ้ารู้ไหม เจ้าเป็นน้องคนเล็ก เจ้าเป็นน้องที่พี่รัก และพี่ก็เป็นห่วงเจ้ามากที่สุด แต่ณตอนนี้ พี่ชายที่แสนดีคนนี้ กลับต้องมาเป็นเพชฌฆาต เอาชีวิตน้องสาวของตัวเอง ดาวเรือง อภัยให้พี่นะน้อง
พี่อย่าโทษตัวเองเลยนะ เรื่องนี้พี่ไม่เป็นคนผิด ดาวเรืองผิด ดาวเรืองก็ต้องยอมรับ พี่อย่าโทษตัวเองเลยนะ
ดาวเรือง พี่สงสารน้องซะยิ่งนัก แต่พี่ชายคนนี้ มันไม่อาจช่วยอะไรน้องพี่ได้เลยสักนิดเดียว เอาละ ดาวเรือง คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่เอาไว้ เพราะอีกไม่นาน เจ้าจะได้ไปเจอเจอกับท่าน อโหสิให้พี่ด้วยนะดาวเรือง โธ่
พี่ดูแลตัวเองดีๆนะ
หัวใจของข้าเสมอใจละ มันแทบแตกสลาย แต่ได้เป็นหน้าที่ ที่จำเป็นต้องทำ วิญญาณพ่อวิญญาณแม่ หากท่านยังวนเวียนอยู่ ขอให้พวกท่านได้รับรู้ ว่าการกระทำของข้าเสมอใจราชผู้นี้ ข้าไม่ได้ทำ ข้าไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำเลยสักนิดเดียว แต่ข้าไม่มีทางเลือก เก็บน้ำตาของเจ้าไว้ จะเป็นน้องพี่ จะต้องเข้มแข็ง ไม่มีเวลาแล้วดาวเรือง